อย่างนั้นพระฉลาดใหญ่คอยตอบมาก็แล้วกันพระนางโง่ใหญ่ถามมาเออพระฉลาดใหญ่ตอบเด้อถามมาเอา้าวันนี้วันที่เท่าไหรวันนี้วันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิงหาคมโอ้ฉลาดตอบได้อ่าแน่นอนนะแน่นอนเอา้าอย่างนั้นพระฉลาดใหญ่ลองตอบมาให้ฟังอีกทีว่าวันที่หนึ่งกันยายนมันจะออกอะไรเอา้าพระฉลาดใหญ่ตอบโยมจะภาพหากระดาษ ขาุดดีไม่ดีจะได้ชักทุนคืนเบื้องในแงนมวนพราฉลาดใหญ่มาจากพี่หมายแล้วเอ,าอ้ายม้วนแต่นางตึกมึกหลายบอกมาจันดาวอะไรก่อนขึ้นธรรมะก่อนนะจะคุยกันก่อนว่าเองจะเทศเรื่องนี้ก่อนนะจะคุยกันก่อนอยู่รู้รไไอ้เวลาคุยทาไมไม่คุยตั้งแต่ข้างต่ำว่าเจ้าของฉลาดไอ้บัดเวลาขึ้นธรรมะคุยว่าเจ้าของฉลาดหาว่าเองพระหนาง,งน่นะยังไงบอกมาทัวถามเรื่องอะไรเบอร์หวยเรื่องเบอร์เออ จบขระคุณเลยนี่เอาสักกี่ตัวสามสามตัวใช่ไหมนั่นแล้วมันได้คักๆโยมอยากได้ไหมโยมโยมเตรียมดาจดล้าได้เอาละอย่างงั้นโยมดีแล้วที่นี่อ่ะมันก็เหลือหลายวันก็จดเอาไว้ดาเดี๋ยวมันจะลืมอาจารย์เอาอย่างงั้นพระฉลาดใหญ่ลองบอกมาที่สามตัวสามตัวใช่แล้วตอกมาสองห้าแปดโยมสองห้าแปดแน่นอนนะ แื้ก็ให้ระวังตัวขังเคียงดาโอ้ระวังขังเคียงสงสยสยกลัวตำรวจจะจับไม่ใช่ซื่อก็ระวังคนอื่นไม่เห็นไม่แม่นอา้าวไประวังขังเคียงใครหรอระวังตัวขังเคียงสองก็ระวังหนึ่งก็สามอ้อาวห้าหรอสี่ก็หกอา้าวแปดเนาะระวังเจ็ดตะเก,กาทำไมทำไมแล้วก็เผื่อศูนย์เอาไว้ดาอ้าวทำไมจะต้องระวังเอ้าพี่น้องมันจะเกิดพี่ตัวมันในม,มากก็ให้พี่มันมาจะเกิดพี่มันในม,มากมันก็ให้น้องมันมา มันอาจจะให้นอกมันมาเทนก็ได้เออโอ้ยแบบนี้มันก็ถูกตัวแล้วววแม่สองห้าเปดไอ้สองแม่มา้ามันจะให้พี่ก,ก็สามอาจารย์เออคือพระนะไม่รู้ดอกไม่รู้แม่ถ้าผมรู้นะผมจะมาเทศเหนื่ยไปนี่นีเอาเปพะไม่รู้ดอกนี้ไม่รู้ดอกเอาถ้ารู้จะทํำยังไงถ้ารู้นี่ผมก็เอาบทเขาไฟแนนซ์ขายสื่อเบอร์เน่เอาเอาเขาขายได้นี่เอา พระเอกหรืเกนโยมนะเขาเล่นสมมติเขาก็ขายได้แล้วะแล้วพระอย่างเอิงเราแม่พระย่างเอิงไปขายกับหัวแตกตอนั้นแหละโอ้อยังงั้นพระไม่รู้เรื่องเบอร์เอาเรื่องเบอร์เรื่องหวยไม่รู้ถ้าถามเรื่องบุญรู้ไหมโอเคเลยถ้าถามเรื่องเบอร์ไม่รู้ไอ้เบอร์นี่มันไม่ดีนี่คำว่าหวยเนี่ยโยมเคยเขตให้โยมฟังบ่อยๆแต่้งว่าหวยนี่หวยมันมีอยู่สามตัวใช่ไหมมีตัวหนึ่งหอเห็บสองบอแหวนสามย่อยักษ์โอ้หอเห็บ หมายความว่าหายนะวอแเวนวอดวายยอยักยับเยินรวมแล้วเชิบหายวอดวายยับเยินหวยตอนเช้าวุ่นวายตอนบ่ายตื่นเต้นตกเย็นซึมเศร้าโบราณเขาสอนไม่เชื่อยังไงโอ้แสดงว่าไม่ดีไม่ดีอาใบยมุกแม่อาจารย์บางคนไม่เชื่อมาตนาคนกระตาหมงเขามาครับครับบนมา บนไงโอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยตายาไปแล้วก็นนะจะกลับมาบอกลูกเบิงมันยากมันจนแหละเขาก็แรงนี่ถนาทิ่งตั้งสามทีแล้วเออเออถแลว้ว,แลวก็วานไม้แถวแล้วก็วานไม้มันแรงเออช่วยลูกเบิงนี่สักคู่หนึ่งอาจารย์อะไรเขียดร้องเลย,ร,ออยร้องยังไงแบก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 เออเออแกฟังเลยฟังเป็นอะไรเจ็ดแปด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 บ่ ออโอ้สงสัยแม่จะมาบอกว่าเราแม่กำลังนึกถึงแม่พอดีนึกถึงแม่ไปถึงบ้านเออเปิดประตูเข้าบ้านเป็นไงที่นี่ต๊กแกร้องนี่แหละร,ร้องยังไงออออออเเฟังยังไงขนานาฟังเป็นแบบอะไรเจ๊ก่าวอ้าวเจ๊ก่าวว่าโอ้แม่พอต๊กแก่ เป็นไแม่จริงเรทหายสองตัวต้แกหายสามตัวสงสัยจะเชื่อดต้แกแน่นอนพอสักครู่หนึ่งจริงรีดร้องสัมผับมาเลยสัมผับว่าไงพวกแปดห้าจริงจริงจริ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 ง ไม่ลืมโบราณท่านบอกโอ้อจยาเ้ยถ้าก็ดูจะามันออก่าวนวายบายตื่นเต้นเย็นซึมเศ้าก็ดูเวลามันจะออกว่ามันออกยังไงมันก็ประกาศบอกก่อนเด็งวดประจำมาที่หนึ่งกันยาปีพุทธศักราชสองพันหร้ยห้าสิบห้าโอ้เลขที่ออกว่าเดกเดกแดกเดกบล่ะนี่ก่อนออกก่อนออกมันแดกแล้วต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แดกเดกเดกเดกบ้าหรอแสดงว่าขนาดออกแล้วมันยังตามมาเดกมันยังตามมาแดกอีกด่าโอ้โยั